สวัสดีครับ คุณผู้ชมได้เวลามาติดตามความบันเทิงแบบมีสาระและสร้างสรรค์กับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที วันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับผมอิฐปารินทร์เช่นเคยนะครับ และข่าวแรกวันนี้ไปเริ่มกันด้วยเรื่องของรางวัลทางด้านภาพยนตร์รางวัลใหญ่ระดับโลกที่หลายคนกำลังรอลุ้นกันอยู่ อย่างรางวัลออสการ์ สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ได้ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงในปีนี้ออกมาแล้วครับ
เปิดโผ รายชื่อผู้เข้า
Here are the nominees for performance by an actor in a leading role.
ชิงรางวัล ด้านภาพยนตร์ รางวัลใหญ่ระดับโลกที่คนในวงการม้วนฟิล์มหลายๆคนใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครอง
Antonio Banderas.
เป็นรางวัลชีวิตสักครั้ง
Here are the nominees for performance by an actress in the lead.
สำหรับ Academy Award สองพันยี่สิบสอง
Johansson, Marriage,
หรือออสการ์ครั้งที่
Saoirse Ronan, Little Bombshell,
เก้าสิบสี่ โดยมีรายชื่อผู้ที่เข้าชิงรางวัลทั้งสิ้น สิบสาขา
Zellweger, Judy.
ทั้งภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม สารคดีสั้นยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม การแต่งหน้าและออกแบบทรงผมยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ภาพยนตร์แอนิเมชันสั้นยอดเยี่ยม ภาพยนตร์เหตุการณ์สั้นยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม เทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม ซึ่งหนังคาวบอยที่มีฉากเป็นเมืองมอนทานาในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เรื่อง The Power of the Dog ได้เข้าชิงมากที่สุดในปีนี้ถึง สิบสอง สาขา ส่วนภาพยนตร์มหากาพย์ไซไฟเรื่องยิ่งใหญ่ Dune ก็เข้าชิง สิบ สาขาด้วยกัน ขณะที่หนังชีวประวัติซึ่งมีฉากหลังเป็นสงครามในไอร์แลนด์เหนือ เรื่องเบลฟาสต์และหนังเพลงเรื่องแรกในชีวิตการกำกับภาพยนตร์ของสตีเวนสปีลเบิร์กอย่าง West Side Story ซึ่งก็ได้เข้าชิง เจ็ด รางวัลค่ะ ขณะที่รายชื่อนักแสดงนำชายหญิงที่ได้เข้าชิงก็หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชาย อย่างคาพีเอบาเดม จากเรื่อง Being the Ricardos เบเนดิกคัมเบอร์แบตจาก The Power of the Dog แอนดรูว์ การ์ฟิลด์จาก Tick Tick Boom วิล สมิธจาก King Richard และเดนเซล วอชิงตันจาก The Tragedy of Macbeth ส่วนฝ่ายหญิงก็มีทั้งเจสสิก้า เชตแทนจาก The Eye of Tammy Faye โอลิเวีย โคแมนจาก The Lost Daughter เปเนโลเป กูดจาก Parallel Mothers นิโคล คิดแมนจาก Being the Ricardos และคริสเตน สจวตจาก Spencer ค่ะ และสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ที่ก็ส่งผลให้ศิลปินระดับโลกหลายๆคน มีรายชื่อเข้าชิงในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอารีนากานเด บิลลี่ไอลิส เจนนิเฟอร์ฮัดสัน เจซี และบิยอนเซ่ค่ะ แฟนๆ ก็รอลุ้นกันอีกครั้งนะคะ ว่าภาพยนตร์เรื่องไหนศิลปินท่านใดจะได้รับรางวัลใดบ้าง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่ Dolby Theater นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ ซึ่งตรงกับเช้าวันจันทร์
I have forty-five seconds up here,
ที่ ยี่สิบแปดมีนาคมตามเวลาในบ้าน เราค่ะ
which is forty-five seconds more than the Senate gave John Bolton this week.
ขณะที่วงการเพลงบ้านเราตอนนี้ก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีมาอัปเดตกันด้วย เมื่อสองแรปเปอร์รุ่นใหม่ฝีมือไม่ธรรมดาอย่างยังโอมและเมลิก็ได้เป็นตัวแทนศิลปินไทย ไปร่วมคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งใหญ่ ร่วมกับศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่าง Double Happiness Global Digital Festival ครับ
ไม่เหมือนวันทั่วไปเพราะนี่คือวันทั่วไลทำอะไรได้กูไม่ได้ขอตั้งใจหามันด้วยตัวเองจะทำให้แน่ภูมิใจ
สุดปังในฐานะศิลปินตัวแทนจากประเทศไทยเพียงสองคน ที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับศิลปินคนดังระดับโลกอีกหลายคน ในความสนุกครั้งใหญ่ผ่านรูปแบบคอนเสิร์ตออนไลน์ อย่าง Double Happiness Global Digital Festival โดย เอทตี้เอท Rising ค่ายเพลงที่มีศิลปินคุณภาพมากมาย ซึ่งสำหรับนักร้องหนุ่มยังโอมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกบนเวทีก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแหละค่ะ จัดเต็มด้วยโปรดักชันให้ชมกันแบบจุกๆ พร้อมพาเพลงไม่เฟี้ยวและดูไว้ไปเรียบเรียงให้มีความเป็นร็อกผสมแรปสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆไม่น้อยค่ะ
นักร้องเลยคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะคนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็กๆนั่นเขายังบอกพี่ออมต้องเฟี้ยวจ้ะ Hey.
ขณะที่ศิลปินอีกหนึ่งคนอย่างสาวน้อยเล็กพริกขี้หนูเพราะล้นไปด้วยความสามารถอย่างน้องมิลลิที่ยังคง top form กับการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง โดยการนำสามเพลงทั้ง The Weeknd Remix ที่ร่วม featuring กับศิลปินเกาหลีใต้ บี บี พร้อมด้วยเพลง Not Yet และ Mirror Mirror ที่เธอได้ดีไซน์การร้องใหม่ ต่างจากเวอร์ชั่นปกติที่มีอีกสองศิลปินทั้ง F Hero และชานบินจากวง Stray Kids กลายเป็นเวอร์ชั่นมิลลิร้องเดี่ยวทำเอาแฟนเพลงต้องทึ่งในความสามารถกันเลยทีเดียวค่ะ
The deep end. You only call me on that. You only call me on that. You only call me on ขอฉันขอร้องตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนกอดไม่ได้อยากจะ yeah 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 Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are.
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะใน Double Happiness ครั้งนี้ก็ยังมีศิลปินจากทั่วโลกตบเท้าเข้าร่วมโชว์อีกเพียบ ทั้งไอดอลสุดฮิปและติสแห่งวงวินเนอร์ซงมิโน นักร้องและแรปเปอร์ อาร์ แอนด์ บี ชาวอเมริกัน ออเดรส นูนา
Shoe, fuck that about the shoe. Fuck it up, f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 uck it up. Ay, pulling us with your baby blues.
นักร้องนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชาวอินโดนีเซีย สเตฟานี โพเอทรี
Picture myself believing. Picture myself believing. Am I holding the words my head wants to?
และอีกมากมายเลยนะคะ ก่อนปิดท้ายด้วยไอดอลหนุ่มคนดังขวัญใจเหล่าอากาเซ่ทั่วโลกอย่างแจ็คสันหวังนั่นเองค่ะ
Don't leave me loving you if you out of this when I'm moaning. I need a warning. Don't leave me loving you, babe. Whatever you do, babe.
ซึ่งคอนเสิร์ตออนไลน์ Double Happiness Global Digital Festival นี้นะคะ นอกจากได้เพลิดเพลินไปกับการแสดงจากศิลปินแล้ว ระหว่างการสตรีมแฟนเพลงยังได้ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อสนับสนุนโครงการ Asian Mental Health Collective ซึ่งเป็นการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตและองค์กรต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสุขภาพจิตของชาวเอเชียที่ประสบปัญหาในต่างแดนค่ะ
เปลี่ยนไปอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวงการบันเทิงกันบ้างนะครับ ที่ช่วงนี้ก็มีข่าวออกมาให้แฟนๆคอซีรีส์รวมถึงสาวกเคป๊อปใจตุ้มๆต่อมๆกันไม่เว้นแต่ละวันเลย ยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนที่กำลังกลายเป็นสายพันธุ์หลักในการระบาดเพราะสามารถติดเชื้อกันได้ง่ายขึ้นแม้จะมีอาการความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้ก็ตามครับอย่างล่าสุดเนี่ยนักแสดงสาวคนดังอย่างพักโซดัมที่ Artist Company ต้นสังกัดของเธอก็เปิดเผยว่านักแสดงคนนี้ได้รับการวินิจฉัยจากทีมแพทย์ว่าเธอได้ติดโควิด สิบเก้า ขณะเข้ารับการตรวจ พี ซี อาร์ เป็นระยะระยะระหว่างการรักษาตัวจากการผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์ชนิดพาพิลลารีซึ่งเป็นชนิดที่พบได้บ่อยและมีความรุนแรงน้อยที่สุดจากการตรวจสุขภาพประจำปีเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้เธอหายดีแล้วครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพใดๆด้วย ขณะที่นักแสดงสาวคนดังอย่างคิมฮเยจุนผู้ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือทั้งจอเงินจอแก้วมาแล้วหลายเรื่องด้วยกันรวมถึงบทบาทของพระมเหสีโจผู้ที่ชักใยเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆในซีรีส์ฮิตอย่าง Kingdom ครับที่ต้นสังกัดได้ออกมาประกาศว่านักแสดงหน้าสวยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ขณะนี้เธอได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติแล้วครับโดยในเคสของคิมฮเยจุนเนี่ยก็เป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งๆที่เธอมีวัคซีนสองเข็มแล้วและกำลังจะครบกำหนดเพื่อฉีดเข็มที่สามแต่เจ้าไวรัสตัวนี้ก็เล่นงานเธอซะก่อนแล้วครับ ส่วนฝั่งไอดอลเคป๊อปอย่างนักดนตรีนักร้องนักแต่งเพลงหน้าหล่อหนึ่งในสมาชิกวงเดซิกครับอย่างวอนพิลก็เป็นอีกคนไม่รอดครับล่าสุดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกันโดยทางค่าย เจ วาย พี Entertainment ต้นสังกัดก็ได้ประกาศว่าวอนพิลได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าพบเชื้อส่งผลให้เจ้าตัวต้องหยุดทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมวงทันทีรวมถึงการโปรโมทโซโล่อัลบั้มชุดแรกของตัวเองเพื่อเข้ารับการรักษากักตัวตามมาตรการซึ่งทางค่ายได้มีการสันนิษฐานว่าวอนพิลน่าจะติดโควิดมาจากทีมงานที่มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกเมื่อไม่นานมานี้แต่โชคดีแหละครับที่เจ้าตัวได้รับวัคซีนครบสองเข็มเมื่อปีที่แล้วจึงไม่ค่อยมีอาการอะไรมาก แฟนๆนักอ่านหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหากิจกรรมไว้ทำแก้เบื่อแถมยังสร้างความผ่อนคลายยามว่างแน่นอนครับทุกวันพุธแบบนี้เราก็มีหนังสือที่น่าสนใจมาแนะนำกันเช่นเคยกับช่วงหนังสือออกใหม่พร้อมกับสาวนักอ่านของเราสวัสดีคุณปาภัทราด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันนะคะก็ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยจินตนาการผ่านโลกแห่งตัวอักษรซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันก็ยังคงคัดสรรหนังสือมาฝากคุณผู้ชมกันหลายเล่มเช่นเคยค่ะ
ดีเลยครับผมว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่าอยากจะรู้แล้วสัปดาห์นี้มีหนังสือเล่มไหนกันบ้างครับ
ได้เลยค่ะงานเล่มแรกของเราวันนี้ขอเริ่มด้วยนิยายจีนแปลสนุกสนุกน่ารักน่ารักกันก่อนเลยนะคะที่สำคัญใครที่ยัง move on จากนิยายเชฟคนนี้มีรักมาเสิร์ฟของนักเขียนคนดังผู้ฝากผลงานมาแล้วมากมายอย่างสืออูก็ไม่น่าพลาดค่ะ แฟนคลับคนนี้มีรักมาฝากโดยสืออูที่ส่งตรงจากสำนักพิมพ์ขวัญใจนักอ่านแจ่มใส เล่มนี้เป็นเรื่องราวของนักวาดการ์ตูนชื่อดังกับประธานบริษัทหนุ่มผู้สืบทอดกิจการใหญ่ด้านรถยนต์ที่มีบุคลิกภาพเย็นชาสุขุมเจ้าของ account อีหยางไหลฟู่ผู้ซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยงแบบลับๆของเธอค่ะจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักธุรกิจหนุ่มทำดีกับเธอทุกอย่างอย่างที่ไม่เคยทำกับใครมาก่อนแต่จากการกระทำต่างๆที่ว่านี้ล่ะค่ะเลยทำให้นักวาดการ์ตูนสาวที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนคิดเลยเถิดไปไกลจนอาจกลายเป็นความสัมพันธ์ชวนจิ้นให้นักอ่านได้ฟินกันจนจิกหมอนพร้อมเอาใจช่วยคนทั้งคู่ให้สมหวังนั่นเองค่ะ
ใครที่ชอบเรื่องราวสนุกสนุกอ่านง่ายๆเบาสมองเนี่ยผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะแหมคุณอิดดูตื่นเต้นนะคะเราไปขอเอาใจนักอ่านด้วยงานเขียนของนักเขียนจากแดนมังกรต่อเนื่องกันอีกสักหนึ่งเล่มค่ะซึ่งนิยายเรื่องนี้นะคะก็จะมีถึงห้าเล่มจบด้วยกันค่ะ สำหรับนักอ่านท่านไหนที่ยังคงประทับใจในนิยายเรื่องวาสนาคนเขลาผลงานการเขียนจากปลายปากกาของขวงซั่งจัวขวงเมื่อสองปีอยู่แล้วก็วันนี้ดิฉันมีผลงานชิ้นใหม่ของนักเขียนคุณภาพท่านนี้มาฝากกันค่ะนั่นก็คือเกิดใหม่เพื่อคืนฐานะเดิมที่เป็นเรื่องราวของสาวน้อยผู้เคยมีชีวิตพลิกผันเกี่ยวกับชาติกำเนิดราวกับเรื่องตลกเพียงเพราะเด็กน้อยคนนี้ถูกอุ้มสลับตัวตั้งแต่ครั้งยังแบบเบาะจากบุตรสาวตระกูลพ่อค้าสู่ทายาทตระกูลผู้สูงศักดิ์ที่ได้รับการปฏิบัติเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีแต่นั่นก็ไม่ใช่ความสวยงามอย่างที่หลายคนคิดเพราะสิ่งที่เธอได้กลับมามีแต่ความว่างเปล่าดังนั้นหมุดหมายของเธอคือการหนีตายเอาดาบหน้าเพื่อชีวิตใหม่ในฐานะเดิมค่ะ
เท่าที่ได้ชมได้ฟังมานะครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะแต่ถ้าใครคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังหาหนังสือไว้อ่านไม่ได้นะคะหรือว่าอาจจะยังไม่ถูกใจหรือว่าอยากจะมีคลังนิยายเพิ่มเนี่ยเราก็จะมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มมาฝากกันค่ะ ปริศนาลับสัมผัสวิญญาณเล่มสี่ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของเฟิงหลิวซูไตจากสำนักพิมพ์เอเวอร์ไวที่เหมาะสำหรับนักอ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะกับการกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งของผู้ที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรกับคู่ปรับที่กลับมามีพลังเหนือกว่าเดิมจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บร่างกายไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหนำซ้ำยังต้องรับมือกับผู้ที่คอยสร้างความปั่นป่วนรวมถึงผู้ที่มีอำนาจในหน่วยพิเศษกระทรวงความมั่นคงและอีกหลายคนหลายเรื่องราวที่เขาจะต้องหาวิธีหยุดยั้งและรับมือให้ได้ค่ะ
ในวันนี้ครบแล้วนะครับสำหรับหนังสือน่าอ่านทั้งสามเล่มที่คุณปาพลัดทานำมาฝากกันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมชอบเล่มไหนถูกใจเล่มไหนก็ลองไปหามาอ่านกันได้นะคะ ส่วนในสัปดาห์หน้าค่ะ คุณอิดดิฉันจะมาพร้อมกับหนังสือเล่มไหนแล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันนะคะ
ใช่ครับทุกวันพุธแบบนี้ห้ามพลาดเลยส่วนวันนี้
อ่าใช่ค่ะ
เราสองคนขอลาไปพร้อมกันเลยและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ